ถัดไปนะคะฟังความเห็นจากภาคธุรกิจบ้างค่ะ คุณวิชัย อัศรัสกร รองประธานกรรมการหอการค้าไทย และเลขาธิการองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันค่ะ เชิญคุณวิชัยค่ะ
เรียนท่านอาจารย์หมอประเวศวสี คุณหญิงชฎา <coughs> สูงหน่อย ครับได้ครับ คุณหญิงชฎา วัฒนศิริธรรมนะครับ คุณวิเชียร ปกสะทร คนที่ รับผิดชอบไม่เชิญถึงกับสั่งผมมานะครับแต่บอกว่าไม่มาไม่ได้นะครับนี่เป็นเหตุผลที่ผมมาในวันนี้ แล้วก็ ท่านประมวลสุธีวงศ์นะครับเมื่อกี้เห็นแวบๆมานะครับ คุณหมอพลเดชปิ่นประทีป วันนี้มีแขกผู้มีเกียรติหลายท่านนะครับ ต้องเรียนว่า เป็นการบรรยายที่ประหลาดสำหรับส่วนตัวผมนะครับ เป็นบรรยายมาเยอะเป็นครั้งแรกที่บรรยายในห้างสรรพสินค้านะครับ ปกติมาที่นี้ไม่มาบรรยายนะครับจะมาหาสินค้า มาดูหนังนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบหนึ่งนะครับที่ คุณหญิงได้นำเสนอนะครับก็ จะพยายามแล้วก็วันนี้จริงๆแล้วคิดว่าชีวิตผมจะสบายตอนนี้ประชุมเยอะนะครับก็ นึกว่าจะเป็นรูปแบบแบบแพนเนล ก็หวังพึ่งปลัด กิติพงศ์นะครับ <laughs> คุณหมอกฤษดาว่าเราคงทำงานน้อย เราบอกให้มาไล่พูดทีละคนเลยนะครับ ก็ไม่ได้เตรียมสไลด์ presentation มา แล้วก็ขออนุญาต พูด ในบริบทสดๆจากใจ นะครับว่า วันนี้ที่มาด้วยความยินดี ด้วยที่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ และท่ามกลางบุคคลที่ผมกราดสายตาไปนี้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ที่สมควรได้รับความเคารพนับถือนะครับ วันนี้ในภาคธุรกิจเองเนี่ย ต้องเรียนว่า มีภารกิจมากมายเยอะแยะนะครับ บทบาทของภาคธุรกิจตอนที่ผมเข้ามา ร่วมงานในหอการค้าไทย นะตั้งแต่เป็นกรรมการ เป็นเลขาธิการหอการค้าไทย ปัจจุบันนี้เป็นรองประธานกรรมการหอการค้าไทย ไม่เคยคิด ว่าจะมี ภารกิจมากขนาดนี้นะครับ ตอนหลวมตัวรับมาตำแหน่งเนี่ยนะครับคิดว่าจะทำแต่เรื่องธุรกิจอย่างเดียวนะครับ แต่มาตั้งแต่สมัยท่านประมวลสุธีวงศ์อดีตประธานกรรมการหอการค้าไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมัยพี่ดุสิต นนทนครเนี่ย บทบาทของภาคเอกชน ในเรื่องของสังคม มีบทบาทสูงมาก โดยเฉพาะเรื่องโครงการในการ ลดความเหลื่อมล้ำ หรือในเรื่องของการช่วยเหลือสังคมนะครับซึ่งจะได้กล่าวต่อไปนะครับ บทบาทในเรื่องของการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชัน ซึ่งผมไม่เคยคิดมาก่อนในชีวิตผมเนี่ยจะต้องมาทำเรื่องนี้ ต้องเรียน ด้วยความเคารพด้วยความตรงๆแม้กระทั่งภาคธุรกิจเนี่ย เรามี charter ที่จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง แต่สุดท้าย เราต้องเข้ามามีบทบาท ในการเสนอทางออกให้บ้านเมืองเขาบอกไม่ใช่การเมืองมันเป็นเรื่องทางออกให้บ้านเมือง ก็ด้วยความยินดีก็ได้ทำมานะครับ ในเรื่องแรกเนี่ย ในเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำตั้งแต่สมัยท่านประมูลสุทธิวงศ์และโดยเฉพาะคุณดุสิต นนทนาครนี้ ทางหอการค้าไทยเองเนี่ย เราได้คุยกันว่าการพัฒนาประเทศนั้น ถ้าเราจะมุ่งเน้น พัฒนาเพียงเศรษฐกิจอย่างเดียว มองเจริญความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ GDP อะไรต่ออะไรเนี่ย ประเทศไทยคงไปไม่รอด เราเองนักธุรกิจเอง ซึ่งเดิมในอดีตต้องบอกพ่อค้าก็วิสัยพ่อค้า จะมุ่งเน้น ในการที่ทำธุรกิจซึ่งก็เหนื่อยยากอยู่แล้วนะครับอย่าคิดว่าทำธุรกิจนี่ง่ายนะครับ คนที่ประสบความสำเร็จก็เยอะคนที่ทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จนี่ล้มหายตายจากไปก็เยอะ ก็ไม่ง่าย แต่ถ้าเราคิดเพียงมุ่งหาแต่ประโยชน์ส่วนตัว สร้างความยิ่งใหญ่ให้กับบริษัทตัวเองมุ่งในแง่ของทรัพย์สินเงินทองความร่ำรวยเนี่ยประเทศก็คงไม่ได้ แล้วก็เป็นความเป็นจริงเช่นนั้นนะครับ หอค้าไทยในสมัยนั้นนะครับ ก็ได้เริ่มโครงการขึ้นมา2โครงการ โครงการหนึ่งที่เรียกว่า ทำนา1ไร่ได้เงิน100,000และโครงการหนึ่งที่เรียกว่า1บริษัท1ชุมชน โครงการทำนา1ไร่ได้เงิน100,000นี้ ตอนเริ่มต้นใหม่ๆเนี่ย มีหอนครปฐมมาเสนอโครงการว่า จะ ใช้แนวเศรษฐกิจผสมผสานคือคนที่ทำนาเนี่ยเขาบอกว่าได้สุทธิเพียงแค่ ไม่ถึง10,000 บาท แต่ก็6-7 พันบางคนทำแล้วติดลบ นี่คือเหตุที่เป็นหนี้เป็นสินมากมาย เขาบอกว่าทำยังไงให้เงิน100,000พี่ดุสิตถามพวกนี้บอกว่าพวกคุณมี18มงกุฎหรือเปล่า มันเป็นไปได้จริงหรือนะครับ และโครงการก็เลยได้มีการทดลองพิสูจน์ที่บ้านหนองแต้ นะครับ ที่บ้านหนองแต้ที่ จังหวัดที่ จังหวัดภาคอีสานนะครับ ปรากฏว่า ใน 15 แปลงที่เราลงไปนั้น มีโครงการที่ไม่ถึงแสนครับได้ 20,000 40,000 บาท 60,000 บาท แต่แปลงที่สูงที่สุดนั้น ได้ 260,000 นั่นเป็นครั้งแรกที่ผมเองเนี่ยไม่มีความรู้นะครับตามไปดูแล้วก็มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยก็ตามไปเก็บตัวเลข เป็นครั้งแรกที่เราประจักษ์ด้วยตัวเอง ว่ามันเป็นไปได้จริงๆคำถามผมต่อไปก็คือว่านี่ถ้ามันทำได้ทำไมไม่ละปูทั่วประเทศเลยนะครับ หอการค้าก็เริ่มที่จะส่งเสริมทั่วประเทศตอนนี้อบรมไปเนี่ย200,000 กว่ารายแล้ว เมื่อประมาณต้นปีนี้ผมเพิ่งกลับจาก นครศรีธรรมราช นะครับบ้านปากแพรกนะครับถ้าจำไม่ผิดที่ปากพนัง มีพื้นที่อยู่8 ไร่ เขาทำนา ไปนะครับไม่ใช่ทำนาเดียวทำนาเดียวไปไม่รอดนะครับนานี่ข้าวนี่อาจจะเป็นแค่ 30% ของรายได้ แต่ทำไปเนี่ยจะมีปลูกพืชสวนครัวนะครับปลูกผักเลี้ยงเป็ดมีไข่ไก่เลี้ยงปลาอะไรต่างๆมีรายได้เสริมต่างๆอีก 60-70% มีรายได้รวมในพื้นที่8 ไร่เนี่ย 2,300,000 บาท มีค่าใช้จ่ายอยู่ 140,000 บาท รายได้สุทธิประมาณ 2 ล้าน 1ตกแล้วไร่หนึ่ง 260,000 แล้วยังมีอีกหลายๆที่ที่ผมยกตัวอย่าง เราปรากฏว่าสิ่งที่เราทำนี้มันไม่ใช่แปลกประหลาดนะปรากฏว่าพอเราไป search ดูดีเนี่ยมีชุมชนเกษตรอินทรีย์ชุมชนหลายๆอย่างพอมา ท่านปลัดกิติพงษ์ให้ไปจอยในเรื่องของเครือข่ายเดินหน้าปฏิรูปครั้งหนึ่งเราเคยทำเรื่องปฏิรูปเกษตร ก็มีเครือข่ายอย่างเงี้ยเยอะแยะเต็มไปหมดเพราะสิ่งที่หอการค้าทำไทยทำเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องแปลกประหลาดเลยมีโมเดล ที่ ประสบความสำเร็จอย่างเงี้ยอยู่หลายโมเดลซึ่งอาจจะมีรายละเอียดที่ต่างกันแต่แนวคล้ายๆกันก็คือ ยึดแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และใช้ เกษตรทฤษฎีผสมผสานมีรายได้จากข้าวมีรายได้จากพืชสวนครัวมีรายได้จากการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไข่ไก่อะไรต่างๆนานาเนี่ย ผสมผสานเข้ามา วันนี้เนี่ยเติบโตเรื่องโครงการหนึ่งบริษัทชุมชนก็ทำกันเยอะ นะครับไม่ว่าจะเป็นของประธานมิตรผลเอง ของทางคุณพิพัฒน์พเนียงเวชบริษัท President Food ที่ไปปลูกเรื่องพริกของผมเองที่ไปทำเรื่องของอัญมณีเรื่องอะไรต่างๆนะครับ ผมคิดว่า มาถึงวันนี้นะครับสำหรับผมเอง ผมคิดว่า บทบาท ในเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำ ภาคธุรกิจเนี่ยน่าจะมีส่วนช่วยได้เยอะ นะเราเป็นกว่าได้ ยิ่งได้พูดคุยกับอาจารย์หมอประเวศวสีแล้วเนี่ย ก็ยิ่ง ท่านมีความเชื่อมั่นผมก็มีความเชื่อมั่นท่านนะ <laughs> ว่าถ้าร่วมมือกันทั้งภาคธุรกิจและภาคประชาสังคม เราน่าจะทำอย่างนี้ได้นะครับ อีก2 วันข้างหน้า เราจะนำเสนอ โมเดล นะครับก็เพลินมาอยู่ในบริบทของเรื่องของ ข้าว นะครับว่า ใน2ปีกว่าที่ผ่านมา ทุกท่านของวันนี้ผมไม่ได้พูดเรื่องโครงการรับจำนำข้าวนะแต่ว่าพูดพาดพิงนิดหน่อยว่าโครงการรับจำนำข้าว เป็น โครงการที่ตั้งแต่เริ่มต้น มีคนที่ไม่เห็นด้วยเยอะรวมทั้งหอการค้าไทยด้วย และเราเห็นว่าจะมีความเสี่ยง ทั้งในแง่ความเสียหาย ต่อโครงการเองและความเสียหายในแง่ทุจริตคอร์รัปชัน วันนั้นเองเนี่ย ทางสมาคมผู้ส่งออกข้าว ทั้งชาวนาบางส่วนนะครับที่ไม่ได้เข้าโครงการแล้วก็ โรงสีบางส่วนเนี่ย มาที่หอการค้าไทย แล้วก็ขอว่าหอการค้าไทยเนี่ย ในฐานะที่มีบทบาทในเรื่องนี้ควรจะออกมาค้านให้เต็มที่หน่อย ผมพูดเมื่อ2ปีกว่าที่แล้วตอนปี54นะก็ถามกลับเข้าไปว่าก็พวกคุณก็เป็นค้าข้าวนี่ ทำไมคุณไม่ออกมาค้าน เขาบอกว่าพูดไม่ได้มันเซนซิทีฟ พูดแล้วเนี่ยอาจจะมีกระทรวงการคลังหลายหน่วยงานมาเยี่ยมนะครับ ขอให้หอการค้าไทยเนี่ยเป็นพี่ใหญ่ช่วยพูดเรื่องนี้ที ประธานเองหลายๆคนเองก็ลำบากใจนะที่จะต้องพูดเรื่องนี้เพราะทุกคนก็มีธุรกิจทั้งนั้น ในที่สุดก็เป็นมติว่าต้องพูด ก็เหลือว่าหาใครพูด ทุกคนพร้อมใจกันมองมาที่หน้าผม แล้วก็บอกว่าวิชัยเนี่ยดีที่สุดเลย ผมก็บอกว่าวิชัยไม่ได้เพราะวิชัยค้าเพชร คนค้าเพชรจะมาพูดเรื่องข้าวได้อย่างไร พอเขาจะใช้เราเขาจะหาเหตุผลที่ดีที่สุดนะครับเขาบอกว่านั่นแหละคือเหตุผลที่ดีเพราะคุณไม่ได้ค้าข้าวเพราะฉะนั้นคุณไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย ดังนั้นคุณจึงเป็นคนที่เหมาะสมที่สุดเมื่อ2ปีที่แล้วที่มาพูดนะครับ เขาก็ดันให้ผมออกมาพูด นะครับแต่ไม่ต้องห่วงมีโค้ชเยอะแยะมีคนมาเทรนเยอะแยะ ก็ถ้าไทย ที่รู้จักผมแล้วสงสัย ว่าเมื่อ2ปีที่แล้วทำไมวิชัยค้าเพชรออกมาพูดเรื่องค้าข้าวนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการเฉลยคำตอบให้รับทราบว่า ไม่ได้อยากมาพูด หลังจากนั้นเองในช่วง2ปีกว่าเนี่ย ผมเองก็ต้อง ได้พบกับชาวนา โรงสีผู้ส่งออกข้าวนักวิชาการใครต่อมีใครที่เกี่ยวข้องกับวงการค้าข้าวทั้งหมด จนกระทั่งขณะนี้มีคสช.แล้ว เขาก็บอกว่าเขาจะเลิกโครงการรับจำนำข้าว แต่เขาถามต่อว่า แล้วเลิกแล้วอะไรต่อล่ะ What is next นะครับ วันนั้นก็ประชุมกัน หอการค้าก็เรียกให้ประชุมกันอันนี้คือสดๆร้อนๆนะครับที่มาเล่าให้ฟัง <coughs> ผมก็เชิญทั้งนักวิชาการทั้งหมด stakeholder ทั้งหมดมานั่งคุยกันแล้วก็บอกเขาว่า พี่ๆครับ ผมฟังพี่มา2ปีกว่าแล้วเนี่ย วันนี้พี่จะฟังผมบ้างได้ไหมนะ เพราะว่าผมเป็นคนเดียวที่ฟังกับพี่ทุกคนเพราะพี่ทุกคนไม่คุยกันเลย ผู้ส่งออกเขาไม่คุยกันนะฮะผู้ส่งออกเขาไม่คุยลงสีไม่คุยชาวนาก็ไม่คุยกันเลยมีผมคนเดียวที่คุยกับทุกคนนะครับ ก็บอกผมไม่รู้เรื่องนะแต่ฟังพี่มาแล้วเนี่ยจนกระทั่งจะจำได้หมดแล้วนะครับ และเป็นที่มาที่ไป แล้วผมก็พูดในที่ประชุมว่า ถ้าวันนี้มีคสช.มา เราไม่มีโครงการรับจำนำข้าว ผมขออย่างได้ไหมว่าถ้าจะเสนอ ยุทธศาสตร์เรื่องข้าวปฏิรูปเรื่องข้าวเนี่ย ขอให้ยึดชาวนาไปศูนย์กลางได้ไหม ถ้าประเทศไทยจะส่งออกเป็นที่1ที่2ที่3ช่างมันได้ไหมไม่ต้องไปสนใจ ถ้าเราส่งออกข้าวเป็นที่1แล้วชาวนาจนเนี่ยเราไม่เอานะ แต่ถ้าชาวนารวยแล้วมันจะส่งออกเป็นที่4ผมเอาอย่างเงี้ย โอเคไหม ก่อนที่เราจะคุย ทุกคนบอกโอเคนะครับมันก็เป็นที่มา ของเรื่องยุทธศาสตร์ข้าวซึ่ง ผมจะไม่บอกวันนี้นะครับเก็บอุบไตไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยว2 วันนี้จะมีการแถลงในเรื่องนี้ ก็เพียงแต่เป็นตัวอย่างที่ให้เห็นว่าบทบาทที่หอการค้าไทย ที่จะต้องมารับในเรื่องลดความเหลื่อมล้ำเราจะไม่เสนอ มาตรการในเชิงที่ว่าจะทำให้ GDP โตขึ้น จะทำให้พ่อค้าร่ำรวยขึ้นแต่เราจะยึดชาวไร่ชาวนาเกษตรกรเนี่ยเป็นศูนย์กลางเป็นอย่างไรนะครับ ในเรื่องที่2ที่มีบทบาทสูงมากก็คือเรื่องต่อต้านคอร์รัปชัน นะครับ วันนี้ผมดีใจมากที่มีผู้ใหญ่ที่ ทุกคนเคารพนับถือรวมทั้งตัวผมด้วยคือท่านประมวลสุธีวงศ์ มาเป็น หัวหน้าใหญ่ของพวกเรา เป็นผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือเป็นประธานองค์กรต่อต้านคอร์รัปชัน แต่ผมอยากจะเล่าย้อนนิดหนึ่งว่า ตั้งแต่ผมเข้ามารับเรื่องนี้ด้วยความบังเอิญเพราะเพลินเป็นเลขาพี่ดุสิต พอพี่ดุสิตเป็นประธานคนแรกก็เลยบอกว่าเมื่อวิชัยเป็นเลขาหอก็มาเป็นเลขาองค์กรต่อต้านคอร์รัปชัน ด้วยละกันนะฮะ ถ้าประมวลมารับต่อหลังจากพี่ดุสิตเสียก็บอกว่าในเมื่อคุณรับมาแล้วก็ช่วยรับต่อ <laughs> ผมก็รับมาถึงทุกวันนี้นะครับเมื่อไหร่ไม่ทราบว่าท่านจะ release ผมออก แต่มีครั้งหนึ่ง ตอนที่ เราจัดงานเรื่ององค์กรต่อต้านคอร์รัปชันเรื่องต่อต้านสมัยนั้นเราใช้คือว่าภาคีเครือข่ายต่อต้านคอร์รัปชัน ทุกครั้งที่ทุกคนรู้ว่าผมทำเรื่องนี้ก็เดินเข้ามาหา แล้วก็บอกว่าวิชัย เชื่อเถอะ ชาตินี้ประเทศไทยทำไม่ได้หรอก ทำได้อย่างมาก ก็แค่สร้างภาพไปงั้นนะว่าเราต่อต้านคอร์รัปชัน คอร์รัปชันในเมืองไทยเขาบอก มันเป็นเรื่องที่ฝังลึก เป็นเรื่องวัฒนธรรมเป็นเรื่องอะไรกับผมไม่ทราบ ไม่มีวันที่เมืองไทยจะเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้ได้ ผมก็บอกอ้าวพี่ดุสิตเขาตอนแรกเขาก็เชื่องั้น เขาบอกทำไมฮ่องกงเปลี่ยนได้ ทำไมสิงคโปร์เปลี่ยนได้ทำไมเกาหลีเปลี่ยนได้ นะครับเขาบอกฮ่องกงเนี่ยเขาบอกว่าเราเนี่ยพวกคนจีนค้าขายมันเป็นน้ำร้อนน้ำชาเป็นวัฒนธรรมเราจะ บอกว่าฮ่องกงมันจีนยิ่งกว่าเรานะ และ40 ปีที่แล้วมันโกงยิ่งกว่าเราอีกนะฮะแต่ทำไมเขาเปลี่ยนได้ ก็เลยเป็นที่มาที่ไปที่ ไป เรียนรู้จากฮ่องกงเป็นประเทศแรกผมจะ cut story short ไม่พูดลงรายละเอียด แต่กระโดดข้ามมาตอนที่ประธานฮ่องกงมาที่เมืองไทย แล้วคืนนั้นวันที่1 มิถุนายนพี่ดุสิตป่วยหนัก บอกว่าวิชัยช่วยพาท่านไปเลี้ยงหน่อย ผมก็รับหน้าที่แทนพี่ดุสิตพาท่านไปเลี้ยง ตอนที่ไปทานข้าวกันประธานฮ่องกงมิสเตอร์ทิโมธีทองถามคำถามแรกบอกมิสเตอร์วิชัย พวก you เอาจริงหรือเปล่าเนี่ย เป็นคำถามแรกที่ประธานฮ่องกงถามหอการค้าไทยว่าหรือพวก you ออกมาสร้างภาพสนุกสนุกให้ดูว่าพวก you ดูดีมากเลยนะต่อต้านคอร์รัปชัน ผมก็ตอบไปบอกไม่รู้นะเพราะเป็นคำถามเดียวที่ผมถามประธานผมเหมือนกัน ประธานเขาบอกว่ามันถอยไม่ได้แล้วตอนนี้นะครับ ไม่รู้เป็นคำตอบที่เขาพอใจหรือเปล่า แต่เขาบอกว่า I give you two tips สองอย่างถ้าอยู่ทำไม่ได้ประเทศไทยวันนี้ไม่มีทางเปลี่ยนแปลงเรื่องคอร์รัปชันได้ เขาบอกว่าอย่างที่หนึ่ง ก็คือต้องทำให้คนไทย ในประเทศของคุณ เขาใช้คำนี้นะฮะ มีความรู้สึกเจ็บปวดและทรมานที่เห็นการคอร์รัปชัน เขาใช้คำนี้ feel pain and suffering cannot tolerate เลยคือไม่สามารถรับได้นะครับ และอย่างที่สอง เขาบอกว่าประเทศไทยคุณต้องมีผู้นำ ที่มี political commitment and determination พอมาข้อที่สองผมเกือบจะกลับบ้านแล้วนะครับ <laughs> นั้นเมื่อ2 ปีที่แล้ว บอกเออจริงผมไม่มีหวังอย่างที่ใครๆเขาว่ากันนะครับ อย่างแรกเนี่ยผมว่าองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันโดยการนำของท่านประมวลสุธีวงศ์เนี่ยเราทำได้ดีมาก ถ้าคนถามผมว่า2 ปีกว่าที่องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันทำแล้วเนี่ย อะไรที่ล้มเหลวและอะไรที่ สำเร็จ ถ้าผมบอกว่าถ้าล้มเหลวหรือไม่สำเร็จก็คือคอร์รัปชันไม่ได้น้อยลง2 ปีกว่าเนี่ยคอร์รัปชันยิ่งทำยิ่งเพิ่มขึ้นยิ่งรณรงค์คอร์รัปชันยิ่งเพิ่มขึ้นและมีรูปแบบที่สลับซับซ้อนมากขึ้นไปอีก แต่ที่ประสบความสำเร็จ ก็คือการสร้างกระแสสังคมปลูกจิตสำนึกสังคม ความตื่นตัวต่อต้านการคอร์รัปชัน ถ้าเมื่อตอนปี 44 2 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับโทษทีครับ54ทุกคนจะจำ ABAC Poll ได้ เอแบคโพลบอก 60-70% ของคนไทยโดยเฉพาะเด็กๆนะครับแต่รู้สึกว่าโกงไม่เป็นไรถ้าทุกคนได้ประโยชน์ บัดนี้เอแบคโพลหายไปแล้วนะครับ โพลของต่อต้านคอร์รัปชันโพลของปปช.โพลของมหาวิทยาลัยการค้าไทย เป็นเสียงเดียวกันรวมถึง ABAC โพลที่หลังๆไม่ค่อยมีใครสนใจแล้วนะครับแต่ออกมาเนี่ยสอดคล้องเดียวกันก็คือว่ามันกลับข้างกันแล้ว ขณะนี้ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ของคนไทยไม่ยอมรับ พร้อมที่จะออกมาร่วมมือ ที่จะต่อต้านคอร์รัปชันในทุกรูปแบบเพียงแต่ขอให้เขาสร้างเวที ให้เขามีส่วนร่วมตรงเนี้ยเป็นจุดสำคัญ ในจุดที่สองนั้นก็คงอยู่ที่คสช.นะครับเพราะวันนี้ก็มีคสช.ผมอาจจะพูดส่วนตัวนะครับว่า ผมมีความหวัง ว่า ผู้นำที่มาจากนักการเป็นนักการเมืองนั้น ผมอาจจะมีประสบการณ์ที่ไม่ดี ว่าเจอแต่คนที่อาจจะมีวาทกรรมเยอะ แล้วพูดเรื่องนี้เยอะ แต่ทำอาจจะน้อยไปหน่อย แต่วันนี้คสช.มาเดือนกว่า ก็หวังว่า น่าจะเป็น political commitment หรือ determination นะครับผมก็หวังไว้ว่าอย่างนั้นนะครับ ในส่วนที่3ที่พูดถึงเรื่องของ ทางออกของบ้านเมืองที่เราคุยไปแล้วว่าภาคเอกชนเราไม่ค่อยยุ่งการเมืองนะครับ ถึงวันนี้ก็ไม่ยุ่งนะครับไม่ทราบว่าประธานคนต่อไปก็จะยุ่งหรือเปล่าผมไม่รู้ แต่ว่าวันนี้เนี่ย หาทางออกให้กับบ้านเมือง โดยที่มีที่เรียกว่า7องค์กรภาคเอกชนโดยการสนับสนุนของเครือข่ายเดินหน้าปฏิรูปซึ่ง ท่านปลัดกิติพงศ์เนี่ยจะเป็นเรียกว่าเป็น core leader ในส่วนนี้นะครับซึ่งผมก็ให้ความเคารพท่านมากนะครับท่านก็ผลักดัน แล้วก็สนับสนุนนะครับให้หลายๆส่วนเนี่ยเข้าไปช่วยเปลี่ยนแปลงปฏิรูป สังคมนะครับ ในวันนี้เนี่ย ไม่มีครั้งไหนในชีวิตผม ที่ผมมีความรู้สึกว่า วันนี้สังคมไทยนั้นเปลี่ยนแปลงได้ จริงๆนะครับ ทุกครั้งเนี่ยเราคุยแต่ อยู่ ในห้องประชุมอยู่ในวางแผน แล้วคนที่เราคิดว่าเขาน่าจะมีส่วนในการเปลี่ยนแปลงสังคมได้ก็คือคนที่เป็นเฮดเป็นหัวหน้าของเป็นผู้หลักผู้ใหญ่โทษที่ไม่ใช่ผู้หลักผู้ใหญ่คนที่มีอำนาจในสังคมในรูประบบเดิมเนี่ยที่เราเห็นอยู่เนี่ย เขาก็ไม่ได้ทำ นะในสิ่งที่เราปรารถนาที่เขาทำนะครับ แต่วันนี้เนี่ย ผมมีความหวังจริงๆนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ได้รับการบ้านอีกอันหนึ่ง จากอาจารย์หมอนะครับว่า จะมีส่วนช่วยผมหวังว่า โครงการซึ่งผมก็จะไม่เปิดเผยในที่นี้นะครับแต่ว่า คิดว่าโครงการนี้ ถ้า ได้เข้ามาทำเพราะโครงการนี้เนี่ย จะเป็นการเปลี่ยนแปลงสังคมจริงๆผมไม่เชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงสังคมนั้น มันจะเกิดขึ้นในสภา ผมไม่เชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นจะเกิดขึ้นในห้องประชุม หรือว่ามีใครสักคนใหญ่ๆหรือจะออกกี่ประกาศกี่ฉบับ10ฉบับ20ฉบับผมไม่เชื่อ แต่ผมเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจริงนั้น จะมาจากการเปลี่ยนแปลงของประชาชน เริ่มด้วยจากการเปลี่ยนแปลงทัศนคติในจิตใจของเขาอย่างที่เมื่อกี้ท่านอาจารย์ท่านหนึ่งได้ว่า และการเปลี่ยนแปลงในจิตใจในความคิดต่างๆนั้นในที่สุด ก็ไปเปลี่ยนแปลงการกระทำเปลี่ยนแปลงการทำงาน เปลี่ยนแปลง รอบข้างครอบครัวลูกหลาน แล้วก็สังคมรวมทั้งอย่างผมก็จะต้องเปลี่ยนแปลงในบริษัทในตัวเศรษฐกิจนะครับเพราะผมมีความเชื่อ ว่า วันนี้กำลังมาถึง แต่เงื่อนไขที่จะเกิดขึ้นได้ ไม่ใช่บอกว่าภาระนี้อยู่กับผู้มีอำนาจ ไม่ใช่ ท่านเป็นคนเพียงเปิดแพลตฟอร์มและให้โอกาสการเปลี่ยนแปลงประเทศไทย เพื่อให้สังคมไทยมีความสุข นะครับอย่างที่จั่วหัวไว้ในวันนี้ จะเกิดขึ้นประชาชนและผมคิดว่าขอฝากความหวังนะครับ ไว้กับทุกๆท่าน ว่าเราเปลี่ยนสังคมได้ผมเองจะขอมีส่วนร่วม ในการเปลี่ยนสังคมให้เป็นที่น่าอยู่เพื่อเราจะได้มีความสุขต่อไปขอบคุณครับ
ขอบพระคุณคุณวิชัย อัศรัสกรนะคะสำหรับบทบาทของภาคธุรกิจในการทำงานตั้งแต่ที่คุณวิชัยได้เล่าให้ฟังนะคะเรื่องของเกษตรอินทรีย์เรื่องของการปรับยุทธศาสตร์เรื่องข้าวมาจนถึงทิศทางในการทำงานเพื่อต่อสู้กับปัญหาคอร์รัปชันนะคะเห็นได้ชัดว่าเป็นอีกภาคส่วนหนึ่งที่จะช่วยประคับประคองช่วยให้สังคมไทยก้าวเข้าสู่อนาคตที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะคะ